ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาไสวเนาะค่ะ คุณตาไสวเพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นช้างเนาะค่ะท่านผู้ชมช้างตัวใหญ่แห้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็มีคนเอิ้นบอกเพิ่นให้เอากล้วยไปให้ช้างกินเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะมาความฝันคืนที่สองของเพิ่นเนาะค่ะ คืนที่สองของเพิ่นเพิ่นกับฝันเห็นตำรวจเนาะค่ะตำรวจที่เอาเสื้อ มัดแขนเด็กน้อยผู้หญิงสามคนเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้สาวขึ้นใหม่เนาะค่ะ เพิ่นกะจูงไปตำรวจจูงไป คุณตาไสวนี่เพิ่นย่านเนาะค่ะเพิ่นย่านตำรวจแนมเห็น เพิ่นกะหมอบเนาะค่ะเพิ่นกะก้มลงเนาะค่ะ อีกสักครู่เพิ่นก็ได้ยินเสียงปืนสามนัดเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณตาไสวนี่ย่านหลาย คุณตาไสวกะแล่นเนาะค่ะ แล่นหนีตำรวจมาหอดทางเนาะค่ะ ความฝันของคุณตาไสวสิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาไสวพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะลุงคุณตาสวัยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสวัยเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นว่าเพิ่นสิฝันแนวไรก็เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเลยค่ะ
อืม
คุณตาค่ะ
อ๋อ
ฝันจังไดตา
พัน มือแรก พันเห็นช้างใหญ่ช้างบักใหญ่เลย
อืม ค่ะ
มันยืนเห็ดสงกอยู่ช้าง บ้านนี้ โอ้ยมาข่อยสิหันไปละตัวว่า ห่วย มันบ่เป็นหยังดอกมันบ่เฮ็ดคนดอกเพิ่นว่า ในความพันเด้
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้นั่นกล้วยสองหวีนั่นเอาไปให้มันแหน่เพิ่นว่าอยู่ในดงในป่าพุ่นเด้ อันนี้มือหนึ่ง
เพิ่นบอกคุณลุงบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ มือสองสามมือต่อมากับ มาพันว่า เขาจับเด็กน้อย จับพวกผู้สาวนี่แหละสามคนมัดติดกันมาเลยนะ จับมา ตำรวจนั่นผู้หนึ่ง มันจูงมามันเอาเสือกมัดแขนมันดึงดึงไป ดึงไปมันก็ ดิ้นมันก็ดิ้นไปบ่ได้แล้วนะเพิ่นดึงเอาดึงเอามันเข้าป่าไปใกล้เติบ ได้ยินเสียงปืนนั่นโป่ โป่ ยิงสามนัดปืนนั้น โอ้ยตายเขายิงเด็กหน่อยม่วนอยู่แล้วตัวว่า
อืม
ค่ะ
แต่พอดี บานี้ เฮาก็เจิดออกมา ก็เลยแล่นมาฮอดทางแล้วมาเห็นนำทางก็แล่นนำทางก็พอดีหูเมื่อ
เห็นเด็กน้อยแล่นนำทางบ่ค่ะ
บ่แล้วเฮานั่นแล่นนำทางไปก็พอดีหูเมื่อเด็กน้อยน่ะมันไปเลยโว้ย
ค่ะ
มั่วๆมันยิงกูตัวนี่ตัวเฮาก็ดักแหละล่ะเฮาเห็นแนวเขาจูงมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า พาปืนตับสาตับสาได้ตำรวจก็ได้
จักคนตำรวจ
ตำรวจผู้เดียวจังว่า
ตำรวจผู้หนึ่งเด็กน้อยสามคน
เออ
น้อยนี่น้อยว่าวแว่งแม่นบ่กำลังเป็นบ่าวบ่
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
ผู้หญิงทั้งหมดทุกคนทั้งสามเลย
อ๋อค่ะ
โหเป็นสาว
อายุประมาณ13ปีนี่ล่ะ13 14ปีนี่ล่ะอย่างสูงว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันฮ้องมานำทาง เฮาเห็นแต่ใกล้เฮาก็ดักไว้บาด เฮาย้านเพิ่นเห็นเฮาเฮาก็หมูบลง ดึงเด็กน้อยไปไปฮอด ความทางว่าแต่มันสิไปนำทางเฮาส่องเบิ่งมันแหวกเขาดงใหญ่ ไปได้ยินมันยิงอยู่หั่น จักมันยิงเด็กน้อยบ่จักมันยิงขึ้นฟ้าก็บ่ฮู้
แต่บ่เห็นเด็กน้อยแล่นมาอีก
แต่ว่าแต่ว่า
บ่
แต่ว่าได้ยินสามนัด
เออได้ยินสามนัดบ้านนี้เฮาก็ คอยกลับมาไปเห็นทางเห็นแล่นนำทางไปก็พอดีหูเมื่อ
อื
ค่ะ
ม
ในความฝันนั่นของคุณตาเนี่ยว่ายิงสามนัดเราเป็นว่าเด็กน้อยม่วนนั่นตายแล้วจังซี่บ่
คิดว่านะ
คิดว่าเด็กยิงเด็กน้อยสามคนนั่นแท้ เพราะว่ามันมีสามคนกับสามนัดเนาะ
แต่ว่าเฮาที่ว่าจูงมันเป็นเจ็ดโอ้ตำรวจจับมันเป็นเจ็ด ตำรวจว่าเนี่ยมันยิงสามคน เฮาว่า733บ่มันผู้มันมีแต่มันยิงหมดนะอย่ามันเป่าอย่ามันหยังเฮาว่า
อืม
ค่ะ
เสียงปืนสามนัดคันบ่73ก็83นี่ล่ะอยู่ในช่วงนี้ล่ะคิดว่า
ค่ะ
เลขเพราะว่ามัน ปืนมันก็เป็น8นี่ยิงสามนัดออก83ก็มันก็บ่แน่คือกัน
ค่ะ
นี่ล่ะคืนวังคืน ตัวพวกนางมาเอา
เด็กน้อยก็สามคนเนาะตาเนาะ
เออ
ค่ะ มันความฝันแรกนั่น ฝันว่าจั่งใดเกาะคุณตา
ก็ยังว่าสร้างไง สร้างตัวยืนอยู่ในห่มไม้ให้จูรูอยู่
อ๋อจักโต
เฮาย่างไปไปเห็น ครั้งแรกเด้
ค่ะตัวเดียวว่าคุณตา
ค่ะ
เออ เจ้าของเพิ่นก็ยืนทั้งข้างมัน อู้สร้างยังตัวใหญ่แท้แต่ว่ามัน
อืม
ซ้ำรถ
เจ้าของนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
หกล้อ ผู้ชาย
ผู้ชายผู้เฒ่าบ่คะ
ค่ะ
เออ บาดนี้ก็
ปกติถ้าคุณตาฝันเห็นช้างนี่สิแปลเป็นตัวใด
เป็นสี่
ผู้เฒ่าเดะค่ะ
จังแล้วก็บอกว่านี่เลยเพิ่นว่า นั่นกล้วยสองหวีนั่นเอาไปให้มันกินแน่เพิ่นว่า
กล้วยสองหวี
เออ
กล้วยนี่ก็ คุณตาแปลสิแปลเป็นจังได
น้ำ
เขาก็ว่าเป็นเก่าแล้วเว้ย
น้ำหยัง
ค่ะน้ำเก่า
ค่ะ
อืม
กล้วยสองหวี
94จั่งซี้บ่คะ
เก่าเออ492หรือ924ก็บ่จักแล้วเนาะ
เพราะว่าสองหวีเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะเก่าสอง
มันเป็นกล้วยสองหวี
ค่ะ เพิ่นบอกให้เอากล้วยไปให้ช้างกินบ่คุณตา
ว่าแต่เพิ่นบอกว่าเอานั่นกล้วยเพิ่นว่าสองหวีนะเอาไปให้มันกินแน่ เฮาก็บ่ทันได้จับเอาซำใดเฮากำลังหูเมื่อพอดี
อ๋อค่ะ
ช้างตัวนั้นเว้ยบักใหญ่ ดำปื้อปื้ออยู่ยืนเฮ็ดเพอเวอ
มีคนขี่บ่ค่ะ
บ่มีคนขี่แล้วมันยืนเฮ็ดจูรูอยู่
อ๋อมีแต่ช้าง ค่ะมีแต่ช้าง
เฮาย่างไปนำทางเฮาว่าเฮาสิไปปองนั่นล่ะไปบ่เห็นจูรูอยู่โอ้
อ๋อ ยืนจูรู
ใหญ่จนเตะ
ใหญ่ช้างใหญ่
ใหญ่จนจูรูคุณตาว่า
เออใหญ่แห้งช้างตัวนั้น
เต็มทางไปเลยเนาะอืม
แม่น
เลขใหญ่บ่เลขใหญ่ก็คันแม่นอันนี้เฮาว่า94 294ไปจังซั่นแหล้วล่ะ
ค่ะว่ากล้วยก็สองหวีเนาะ
294
เออ
สอง
มันบ่แน่เด้
สองเก่าสี่
294 492ก็แล้วแต่สิตัดเอาเนาะคุณตาเนาะ
แล้วแต่สิตัดเอา
ค่ะปกติแล้วที่คุณตาเคยฝันมารอบหนึ่งเนาะฝันว่าฝันเห็นตำรวจนี่ล่ะเนาะตำรวจไล่เที่ยวน่ะ
ค่ะ
ปกติคุณตาฝันเห็นตำรวจมันสิมักเป็นตัวใด
เออ มันก็เคยเป็นเจ็ดนั่นแหละล่ะ
ตำรวจนี่ก็เจ็ดอยู่แล้วเพราะว่าจับ
ไล่จับบ่เห็นบ่สุดน่ะเขาแล่นลงห้อง
ค่ะ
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 กลายไปเป็นยางมา ตำรวจ ที่แรกมาเห็นผู้หนึ่ง หมู่เพิ่นมาบ่ทันฮอดดอกเห็นผู้เดียวไล่ บับมาจับ สุดมัน
อืม
สุดเฮาซื้อ91นั่นว่านั่น771น่ะ
ค่ะ
มันก็ออก71ตัวละสุดน่ะมันออกหลากบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ รอบนี้ก็ฝันเห็นตำรวจผู้หนึ่งคือกัน
อันนี้เห็นตำรวจผู้หนึ่งแต่ว่ามัน
จับผู้หญิงสามคน
จับมายิง3คนมานั่นที่ว่าจังไดล่ะ
ค่ะ
73
แต่ว่า
7 73 71
7374 บ่ตำรวจก็สิเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งอีกก็เป็น4บ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงนี่ก็น้ำซีอยู่แล้วเนาะ
เออ มันผูกติดกันมาเลยไดแขนนั่น
จองกันไปเลยบ่
ค่ะ
เออเลี้ยวเห็นหนอดเสือกได้เสือกบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า
7
โอ้ตัวเด็กน้อยม่วนไปจะได้เอ่ย
743จังสีมักบ่ค
บุ่ฮู้แล้วล่ะ
ณตา ก็แล้วแต่ FC สิมักเนาะ
เออ
จับใส่ตัดใส่เอา
ตัวว่าโอ้ยเขา จับไปหยังมันผิดหยังเออขอหาหยังตัวว่า มันก็ใกล้ไปเฮาก็หมูบลงหน้าเฮานั่งในป่าเฮาก็หมูบลงใกล้ไปใกล้ไป
ค่ะ
แวเข้าป่าได้มันบ่ยางทางได้บาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ด้นเติบซำหนึ่งเสียงปืนตก ตกตุ่มสามนัด
อืม
เด็กน้อยสามคนอยู่หั่น
คุณตา
เขาฆ่าแล้ว
ได้ยินแบบนั้นแล้วก็หนีเลย
เออหนีแล่นออกมามาฮอดทางผู้ดีหูเมื่อเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันสิเป็นจังไดล่ะเจ้าว่า
ค่ะค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
พิจารณาเบิ่ง
ถ้าท่านผู้ชมหรือ FC ท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นฝากไว้ใต้คลิปแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มันพันได้2 มื้อเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่กี้แต่ก่อนพุ่นแน่ก็แล้วก็นี่ต่อมา2-3มื้อ
ฝั นเห็นช้างนี่คืนแรกแล้วก็มาฝันเห็นตำรวจจับผู้หญิง
คืนแรกเลยล่ะ เออ เออ
แต่ว่าผ่านมาแล้วสองคืน
เออ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณตาไสวค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้คุณตาไสวกับท่านผู้ชมของเราโชคๆหมานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค
ะ
ขอบคุณค่ะ
รับ
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็นช้างช้างตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะก็มีคนมาบอกเพิ่นว่าให้เอากล้วยค่ะ ไปกล้วยเอาให้ช้างกิน บอกคุณตานี่ว่าเอากล้วยให้ ช้างกินเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ขึ้นต่อมาอีกเนาะค่ะ ขึ้นต่อมาอีกเพิ่นก็ฝันว่าตำรวจคนหนึ่งเนาะค่ะตำรวจคนหนึ่ง ผูกแขนเด็กน้อยค่ะสามคน จูงไปในป่าเพิ่นว่าเนาะค่ะเฮิงเติบกะมีเสียงปืนค่ะ มีเสียงปืนสามนัดเพิ่นว่า ยิงขึ้นฟ้าหรือว่ายิงเด็กน้อย คุณตาไสวว่าเนาะค่ะ แต่ว่าคุณตาไสวนี่เพิ่นย่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกะแล่นเนาะค่ะเพิ่นกะแล่นออกมาทางเนาะค่ะ ความฝันของคุณตาไสวกะ เพิ่นกะแปลเป็นตัวเลขก็คือ733 83 924 92 94 74 16 กุมภา2567ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะ แนวทางดีๆ เอามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ